เช้าๆก็จะเล่นกันแบบนี้ค่ะ เดินชมนกชมไม้ สีข้าว หา เอ้ยเอ้ย หาอะไรลูกหาอะไร ออกมาออกมา แย่งของเล่นเลย ข้าวสวย สวยสวยออกมานี่ลูก สวย สวยมานี่ยายหยิบให้ลูกมา อย่าแปะหัวจุกกันทั้งสั้น ดูข้าวเหนียวมันเอาตีนเหยียบไว้ ไปเลยไอ้วายร้าย เอาไปไกลๆ เอามาวางตรงนี้เดี๋ยวเขาก็ มานี่ยายล้างให้มา ยายล้างให้นะ อย่ากัดนะ เฮ้ย เห็นไหม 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 โอ้ย ตกใจหมดเลย ขอหน่อย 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 สวยไหมนี่สวยอย่าไปใกล้มัน ชอบหวงของไอ้เนี่ย มาออกมาสกปรก เร็วๆ เดี๋ยวงูจะกัดตูด ออกมาลูกมา สวยมานี่ยายให้เร็ว สวย สวยมานี่ยายให้มา มามา ยายเอาให้ใหม่ลูกมา ว่าง ว่างเข้าบ้านมานี่ลูกมา มาเร็ว เปิดพัดลมให้เร็ว เปิดแอร์เร็ว เปิดแอร์เร็ว ถ้าบอกเปิดพัดลม จะช้าหน่อย แต่ถ้าบอกเปิดแอร์ก็จะไวหน่อย ไม่ต้องออกมาเดี๋ยวยายเอาน้ำมาให้ ไม่ต้องออกมา วันเอ้ย จะเป็นนอนยากเนาะ หมุนอยู่สิบเที่ยวเอาโลด
A few moments later.
เอาเจ้า เจ้า เลิกขุดเลย ออกมา ออกมานี่ ออกมา ออกมา เจ้า เจ้าถอยมา เดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวเถอะ ขุดดีจัง ข้าวเหนียวไม่ต้อง ไม่ต้อง เหนียว ออกมาเลยไม่ต้องเล่น ออกมานี่ แน่ แน่ เจ้า เจ้า พูดไม่ฟังใช่ไหม หืม หืม ตีนะเนี่ย ออกมา เดี๋ยวออกมาเลย เดี๋ยว ออกมา ออกมาเดี๋ยวนี้ เอาไปซ่อนไว้ตรงไหนขนมออกมา ขนมอยู่ไหน โน่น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  ไปเอามา ไปเร็ว เล่นของเล่นด้วย <laughs> ไปเอาของเล่นมา เอ้ย ไปเอาขนมมาเร็วๆ สวยๆมาเอาขนมมันเร็วสวยเร็ว สวยมาเอาขนมไอ้เหนียวเร็ว มันเล่นทรายเร็วๆ นี่ขนมใครเนี่ย นั่น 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 หวงแต่ไม่กิน มาขอหน่อยมา มายายขอที่ขอขอให้สวยหน่อยลูกมา อันเนี้ยสวยมาแล้วอันสวยจะมาขอขนม อันนี้ก็อันอื่นไม่เอานะ จะเอาแต่ของข้าวเหนียวเนี่ย มาให้ยายขอหน่อยเร็ว เร็ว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 